คนเราต้องรู้จักรักตัวเองก่อนที่จะไปรักใครนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมอปรึกษาดวงนะคะ ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เทศกาลแห่งความรัก คลิปนี้แม่หมอขออนุญาตทำคำทำนายที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิง ความรักเป็นเรื่องของตัวคุณนะคะ ชีวิตของคุณคุณต้องเลือกเอง เอาละค่ะ แม่หมอมีไพ่ให้คุณเลือก 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง 3 กองนะคะ เลือกไพ่1กองที่รู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด และมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ มาดูกันซิว่าความรักของคุณปีนี้มันจะเป็นเช่นไร ความรักมีหลายรูปแบบนะคะ ความรัก ในลักษณะคู่รัก ความรักครอบครัว ความรักคุณพ่อคุณแม่ ความรักเพื่อนฝูงนะ มาดูกันสินะคะ ว้าว ปีนี้ดีนะเนี่ย ใครเลือกไพ่กองที่ 1 เนี่ย นะ สงสัยจะรักตัวเองเป็นน่ะ เอาสิ เอาสิ เดี๋ยวกัน ไฟมันไม่สวยเนาะ ไฟมันจัดไฟมันไม่ค่อยดีนะคะ แม่หมอถ่ายตอนตี 5กว่าๆนะคะ แสงมันไม่ค่อยได้เรื่องขอโทษทีแล้วกันสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่คุณรักตัวเอง มีความภูมิใจภาคภูมิใจในตัวเอง ไพ่ไกด์สปิริตนะคะ บอกนะคะ ตีความหมายในลักษณะที่ว่าจงรักในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้รับของขวัญวิเศษ สิ่งวิเศษ สิ่งมหัศจรรย์ที่คู่ควรควรค่าแก่ตัวคุณเองนะคะ คืออย่างนี้ไพ่ที่เปิดมาเนี่ย โอ้โห สามเหรียญ สามเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ในลักษณะของความเป็นมิตรภาพมากกว่าความรักที่หวือหวา ไม่ว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนมีคู่รักหรือไม่ก็ตาม ปีนี้ทั้งปีเนี่ยคุณอาจจะเริ่มมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหวือหวานะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มีมิตรภาพที่ดีก็ได้ บางคนมีคู่รักที่ดี ปีนี้จะเป็นปีที่เข้าอกเข้าใจกัน เหมือนเพื่อนกัน คนโสดนะคะ อาจจะมีมิตรภาพมากมายที่เข้ามา แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ จะเป็นปีที่คุณรู้จักโฟกัสตัวเอง ทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเต็มที่ จะทำงานจะสร้างอนาคต นะคะบางคนเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้โฟกัสตัวเองเลยไม่เคยภูมิใจตัวเองเลยปีนี้แหละไพ่จักรพรรดิเนี่ยคุณจะมีอำนาจคุณจะมีความเชื่อมั่นคุณจะมีความศรัทธาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองแล้วมันจะทำให้คุณฟูหัวใจคุณฟูคุณจะเริ่มมีประสบการณ์ใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆมีความริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคิดจะประสบความสำเร็จจะมีความก้าวหน้านะคะไพ่เนี้ยดีมากๆไม่ว่าคุณโสดหรือไม่โสดมีความรักเป็นคู่เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือความรักไม่ happy มีความเศร้าอยู่ในใจแม่หมอว่ามันไม่ใช่จังหวะที่คุณจะต้องเสียเวลากับเรื่องพวกนี้แล้วแต่เป็นจังหวะที่คุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองภูมิใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าก่อนที่จะให้คนอื่นเขามารักคุณก่อนที่คุณจะจัดการปัญหาในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งในเรื่องของมิตรภาพต่างๆคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองบางคนเสียสละให้กับผู้อื่นมาตลอดระยะเวลาแต่ขาดความภูมิใจไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรทำอะไรแล้วไม่เคยได้ดีเพราะอะไรคะคุณโฟกัสแต่ว่าทำให้คนอื่นมีความสุขลืมความสุขของตัวเองเมื่อตัวเองยังไม่เปล่งประกายเมื่อตัวเองยังดูไม่มีคุณค่าแม้กระทั่งตัวเองยังไม่ภูมิใจเลยอะนะคะแล้วคนอื่นเขาจะเห็นคุณค่าของคุณได้อย่างไรเพราะฉะนั้นปีนี้รู้จักนะคะเริ่มที่รักตัวเองนี่แหละ คุณจะปรับบุคลิกภาพก็ได้ไม่ปรับก็ได้แต่คุณจะต้องมั่นใจไม่ว่าสังคมคนรอบข้างจะตัดสินคุณว่าอย่างไรถ้าเกิดคุณพร้อมใจภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ปีนี้แหละฉันจะเปลี่ยนแปลงฉันจะต้องดูดีนะคะไม่ต้องเอามาตรฐานใครหรอกเอามาตรฐานตัวเองคุณก็ทำเลยทำให้มันมีความมั่นใจนะคะปีนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้กุม อำนาจนะคะสำหรับคนที่จะมีความรักแล้วก็สำหรับคนโสดคุณก็จะต้องกุมเหมือนกันคนที่เข้ามาเป็นได้แค่ตัวเลือกคุณจะเลือกใครก็ได้มันเรื่องของคุณเพราะคุณมีคุณค่ามากพอรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะนี่คือไพ่ที่จะกำลังจะตีความหมายให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณเวลานี้คุณเปิดไพ่มากองเนี้ยนะคะกองที่หนึ่งเลยคุณยังรู้สึกว่าไม่รู้จะยังไงความรักบางคนยังคาราคาซังยังลืมรักเก่าไม่ได้ยังไม่รู้จะเป็นเช่นไรหรือบางคนมีความรักมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วทำไมไม่ได้รับความใส่ใจจากคนรักเลยทำดีแทบตายทุ่มเทแทบตายทำไมไม่มีใครแคร์เราวะทำไปแทบตายบางทีเนี่ยไม่ได้ในรูปของความรักหญิงสาวชายหนุ่มเป็นรูปของความรักคนในครอบครัวโอ้โหเราทุ่มเทเราดูแลอย่างเต็มที่ทำไมพ่อแม่รักน้องมากกว่ารักพี่มากกว่าทำไมไม่รักเรา เอาสิ ลองดูนะคะบางคนเนี่ยเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำไมโอ้โหยิ่งทำยิ่งเหนื่อยมันไม่มีความภูมิใจอะไรเลย เพราะเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า นะคะ รักแท้เนี่ยมันมีหลายอย่างแต่รักแท้มันควรเริ่มที่ตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะ เราต้องเริ่มที่จะรักตัวเองทำให้ตัวเองมันมีความมั่นใจในแบบไหนก็ได้ที่คุณมั่นใจคุณจะต้องไม่อ่อนแอกับคำตัดสินของคนรอบข้างไม่ว่าใครจะตัดสินคุณว่ายังไงก็เรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราปัญหาของเราอย่างเดียวคือทำยังไงก็ได้ให้ปีนี้มีความสุขปีนี้เราต้องประสบความสำเร็จคุณรักในงานของคุณคุณก็ทุ่มเทไป นะคะคุณมีเป้าหมายอะไรคุณเอาจริงเอาจังมันสำเร็จอะนะคะเนี่ยคือความสำเร็จอยู่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่คุณต้องโฟกัสตัวเองแล้วคุณจะได้ของขวัญทำอะไรเพื่อตัวเองแต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะแต่ต้องมีความสุขที่เริ่มจากตัวเองแล้วคุณจะสามารถเผื่อแผ่ความสุขของตัวเองไปให้กับคนอื่นได้นะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่สายทุ่มเททั้งหลายนะคะปีนี้ก็กลับมาทุ่มเทกับตัวเองบ้างนะคะให้เขาไปหมดระวังเหลือแต่หยดน้ำตาอันนี้แม่หมอแนะนำนะคะแต่ว่าไพ่แห่งความร้ายแรงมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่มันเป็นปีที่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นนะคะเริ่มสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะสมัยนี้นะความรักอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะครอบครัวที่ดีพ่อแม่พี่น้องที่ดีการเงินการงานที่มั่นคงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าความรักเนี่ยสมมติเราต้องเลิกลากันไปเนี่ยวันข้างหน้าเราอาจจะต้องพบใครเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ถ้าเราจนเนี่ย เราไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีรถ คนเราไม่จำเป็นจะต้องพร้อมหรอกค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องสามารถดูแลตัวเองได้แต่ถ้าเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้เลยนะคะแล้วอายุเรายิ่งมากยิ่งมากขึ้นไปเนี่ยมันเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเริ่มสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองตั้งแต่วันนี้มันอาจจะเป็นความรักแท้ของคุณหรือของใครบางคนก็ได้นะคะจากไพ่จักรพรรดิเนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะและในขณะเดียวกันรวยนะจ๊ะนะคะไพ่สองอย่างเนี่ยขึ้นคู่กันนะถ้าเกิดคุณมุ่งมั่นอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะอะไรที่มันมีผลประโยชน์นะปีนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ถามตัวเองก็แล้วกันว่าจะรักอะไรก่อนนะคะแนะนำว่ารักตัวเองไพ่กองเนี้ยภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จจะมีความรักก็จะประสบความสำเร็จคุณสังเกตไหมว่าเวลาที่เรารักใครอ่ะอีกฝ่ายมันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ มันก็ดูดีในสายตาเรานะคะต่อให้มันเดินหกล้มซุ่มซ่ามอะไรโอ้โหประทับใจนะคะดูดีจังเลยแล้วทำไมเราไม่รู้จักเป็นคนแบบนั้นบ้างแบบที่ว่าอยู่เฉยๆก็มีคนอื่นมารักนะคะถ้าเกิดคุณเป็นสายทุ่มเทสายวิ่งตามแล้วถ้ามันเหนื่อยแล้วปีนี้เนี่ยกลับมารักตัวเองก่อนนะคะเลี้ยวกลับมาดูแลตัวเองก่อนนะทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะเมื่อคุณมีความสุขมากพอใครๆก็ต้องรักคุณใครๆก็ต้องรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า มีมูลค่าที่เขาเหล่านั้นจะทำความรู้จัก หรือเขาเหล่านั้นจะมารักจะมาบูชาคุณ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะไพ่กองที่1นะ รู้สึกว่ามันจะเป็นปีที่รู้สึกยิ้มแย้มได้ มีความสุขได้อะเก๋ๆนะคะ เก๋ๆมีความสุขกับตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง รับรองเลยว่าใครๆก็ต้องอิจฉาคุณ ปีนี้ทำให้สำเร็จนะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ แล้วปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดแม่หมอทำคลิปความรักทั้งปีอีก มาติดตามนะจ๊ะ รอเจอกันปีหน้าเลยก็แล้วกัน แต่ไม่แน่นะ รายเดือนอาจจะทำอีกนะจ๊ะ โอเค โชคดีค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะ ภูมิใจในตัวเอง นี่แหละความสุขของคุณค่ะ แล้วทำทุกอย่างให้สำเร็จนะ อย่ายอมแพ้นะคะ ต่อให้มีอุปสรรค คุณต้องไปให้ถึงในสิ่งที่คุณฝันจ้านายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ นี่ไพ่ Guide Spirit ของคุณนะคะ ไฟมันจะจ้าๆหน่อยนะ แม่หมอเปิดโคมไฟนะคะ มาถ่ายตอนตี 5นะคะ ก็เลยแสงมันเลยไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ ง่ายๆคือจัดไฟไม่เป็นนะคะ <laughs> ว้าว เนี่ย Devil ขึ้นเลยนะ โอ้ย ไพ่ Guide Spirit เนี่ยคือปาฏิหาริย์พรวิเศษนะคะ มันมีของขวัญที่คู่ควร มีพรวิเศษที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ที่ผ่านมาใครหมกมุ่นทุ่มเทให้กับความรักเหลือเกิน ตัดไม่ตายขายไม่ขาด บางคนเนี่ยได้คู่แบบเจ้าชู้เหลือเกินนะคะ เลิกแล้วเลิกอีกพยายามตัดใจแล้วตัดใจอีกปงแล้วปงอีกตัดไม่ได้ ปีนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นรักแท้ของคุณเนี่ย มันจะเป็นปีที่คุณจะชนะทุกอย่างนะคะ ทำทุกอย่างแล้วไม่ใช่ปีที่เหนื่อยต่อไปนะคะ แต่ว่าพอเป็น7ไม้เท้าเนี่ยก็ยังต้องสู้อยู่นะ เป็นปีที่คุณสามารถเอาชนะใจอีกฝ่ายได้นะคะ ความรักความดีงามของคุณเนี่ยสามารถเอาชนะต่อฝ่ายตรงข้ามได้ หรือในขณะเดียวกันอาจจะเป็นปีที่คุณยอมแพ้ก็ได้ เพราะว่า Hermit ขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาความรักของคุณเนี่ยบางคนทุ่มเทจนเหนื่อยเหลือเกินนะคะ มีแต่ความระแวง มีแต่ปัญหา มีแต่ปัญหาเรื่องของมือที่สามนู่นนี่เข้ามา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอานะ บางทีต้องตัดใจ นะคะ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่ ปีนี้นะ ไม่แน่นะ กลางๆปีเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันพอกันที นะคะ พอกันที อาจจะเดินไปข้างหน้าแบบไม่ต้องหันหลังกลับก็ได้ นะคะ ถ้าเป็นปีนี้ถ้าเกิดจะถามว่าของขวัญที่คุณได้คือการชนะใจตัวเอง นะคะ ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีที่อ่อนแอ โดนเขารังแกนะคะ เล่นบทพระเอกนางเอกผู้น่าสงสาร โดนเขารังแกนะคะ ส่งมีดให้เขาแทงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ บางคนเป็นโสดเนี่ยแหละ ก็ยังกลับไปหารักเก่ารักเก่า พอ พอว่างนะคะพอผิดหวังจากที่อื่นก็กลับมาหาคุณคุณก็ยื่นมีดให้เขาแทงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะมันผูกพันกันอยู่แบบนั้นแต่ปีนี้ไม่ใช่นะคะคุณดูนะ ถ้ากลางๆปีเนี่ยคือตามหลักโหราศาสตร์เองเนี่ยดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงปีนี้แล้วก็ปีนี้เนี่ยพอดีคุณได้ไพ่ Hermit แล้วก็6ไม้เท้านะ7ไม้เท้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ในลักษณะที่คุณอาจจะรู้จักปล่อยวางเป็นแล้วเดินไปข้างหน้าหาความสุขให้กับตัวเองมีความสุขแล้วคุณเชื่ออะไรไหมว่าสิ่งที่คุณไล่ตามมาตลอดชีวิตเลยอะช่วงที่คุณมีความรักหลายๆปีที่ผ่านมา จังหวะเนี้ย คุณอาจจะโดนเป็นฝ่ายไล่ตามเองก็ได้จากคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณค่าคุณเลยปีนี้คุณมาพิสูจน์ไหมล่ะนะคะคุณลองปลงแล้วลองปล่อยวางดูเดี๋ยวจะมีคนร้อนวิ่งตามคุณเองคุณไม่ต้องไปแข่งกับใครให้เมื่อยคุณไม่ต้องไปเสียเวลาเอาชนะกับใครให้เมื่อยบางทีมันสุดมือก็ปล่อยมันไป นะคะเดี๋ยวก็มีคนร้อนวิ่งตามคุณเองนะคะแต่คุณ วิ่งตามใครมากเกินไปเขายิ่งวิ่งหนีหรือเปล่าคุณลองถามตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่แล้วนะคะความดีที่คุณสร้างมาความรักที่คุณทุ่มเทมาคุณกลับมารักตัวเองด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีความรักดีๆอยู่แล้วปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ in love นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะมีการปรับในเรื่องของ พูดได้ไหมอะ <laughs> นะคะ เรื่องของ อาจจะมีเรื่องเซ็กบางคนน่ะมีเรื่องของความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์ที่ มันไปด้วยกันไม่ได้มันปีนี้มันต้องปรับแล้วนะมันอาจจะมีอะไรดีๆนะคะบางทีถ้าเกิดความรักของคุณมันไม่ happy คุณอาจจะต้องจับเข่าคุยกันในเรื่องพวกนี้นะคะแม่หมอไม่ได้ทะลึ่งนะแม่หมอก็พูดกันตรงๆเพราะ Devil ขึ้นน่ะนะคะปีนี้มันแบบมันจะต้องมีเสน่ห์มันจะต้องมีความดึงดูดซึ่งกันและกันมันถึงจะแบบว่าควบคู่เดินทางจับมือกันไปได้มันสำคัญนะบางสิ่งบางอย่างเรื่องพวกนี้เราก็ว่ากันไม่ได้นะคะแต่ถ้าสำหรับคนโสดนะฮอตจ้ะมันมีให้คุณเลือกแหละแต่บางทีไปถูกใจกับคนที่มันไม่ควรรักนี่สินะคะมันก็เป็นปีที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางให้เป็นแล้วก็กลับมาโฟกัสหาความรัก ความรักดีๆมันมีหลายรูปแบบความรักครอบครัวความรักเพื่อนความรักในงานความรักในความสำเร็จมีหลายรูปแบบกลางปีเป็นต้นไปคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะความรักของคุณน่ะมันจะประสบความสำเร็จแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกรักใครหรือรักอะไรมากกว่าปีนี้นะรักในงานก็จะเป็นปีที่คุณมีความมุ่งมั่นรักในความสัมพันธ์รักในความสุขคุณจะรู้สึกว่าคุณรักตัวเองได้ใครที่เข้ามาคุณสามารถเปิดรับเรียนรู้กันไปได้ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใครนะคะคนโสดแต่ว่าคนโสดเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ระมัดระวังในเรื่องของการแบบ มีอะไรกันก่อนอาจจะ one night stand นะคะอาจจะมีความรักในแนวทางแบบนี้เข้ามาซึ่งถ้าเกิดมันเป็นความสุขของคุณมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคุณอาจจะมีความสุขตามสไตล์แบบนี้ก็ได้นะคะเอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นปีที่คุณจะได้ดื่มด่ำจะได้รับพรวิเศษจะได้รับของขวัญที่มันคู่ควรกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปแต่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางหากคุณหมกมุ่น ยังหมกมุ่นยังผูกพันกับความรักจากความรักที่มันไม่จีรังไม่จริงใจนะคะคุณเลือกที่จะตาบอดต่อไปมันอาจจะไม่มีของขวัญใดๆให้รออยู่ นะคะรักได้ค่ะไม่ว่าคนคนนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตามรักได้แต่ต้องรักแบบมีสติ รักตัวเองให้เป็นมันถึงจะมีความสุขควบคู่กันไปการที่เราให้รักใครไปฝ่ายเดียวตลอดอะเราไม่เคยได้กลับมา เราไม่มีคุณค่าขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่มีคุณค่าจนเราต้องไปร้องขอความรักจากใครเลยเหรอ มันก็น่าคิดนะมันน่าคิดนะคะแล้วก็ถ้าสำหรับไพ่กองนี้ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยต้นปีเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า คุณน่าจะมีภาระบางอย่างนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โห คุณรักครอบครัวมากขนาดนี้ทำไมเนี่ยภาระมันไม่เคยหมดสิ้นไปนะคะเป็นปีที่คุณเองต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแล้วก็บางทีเราอาจจะต้องให้เขาเติบโตด้วยตัวของเขาบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะอาจจะต้องปล่อยวางบ้างแล้วก็คุณก็ยังมีมิตรภาพที่ดีมีความรักที่ดีคอยช่วยเหลือในเวลาที่เขายากลำบากจริงๆไม่ใช่ทุกเวลาต้องปล่อยให้เขาเติบโตบ้างนะคะจะเป็นปีที่คุณรู้สึกว่าเป็นปีที่คุณมีความสุขได้อะตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปแต่ต้นปีคุณต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับตัวเองจัดการกับความรู้สึกกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะเสริมเติมแต่งความสุขให้กับตัวเองจะรูปแบบใดก็ได้เอาที่คุณมีความสุขนั่นแหละค่ะมันถึงจะเป็นของขวัญที่แสนพิเศษสำหรับคุณใครที่กำลังรอคอยชัยชนะอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเมื่อใดก็ตามที่คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองชัยชนะจะเป็นของคุณค่ะทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกับความรักของคุณในปีนี้นะคะ มาดูซิ ไพ่ Guide Spirit นะคะโอ้ไฟเริ่มดีแล้วนะคะ ตื่นมาแต่มืดเลยตี 4 ตี 5นะคะแล้วแม่หมอจัดไฟไม่เป็นโคมไฟมันก็เลยจ้าๆไปหน่อย
สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะคุณได้ไพ่ Guide Spirit คือไพ่การให้อภัยไพ่ก็บอกกับคุณว่าไม่มีสิ่งใดที่จะประสบความสำเร็จหรือจะมีความสุขได้หากคุณยังยึดติดกับอดีตอยู่นั่นเองนะคะกับปมในอดีตอยู่ แล้วก็ไพ่ใบแรกเนี่ยคุณได้5ดาบ5ดาบเนี่ยคือคนที่ลักษณะอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีทิฏฐิ มีความยึดติดยึดมั่นถือมั่นนะสังเกตดูนะ คนบางคนเนี่ยเขายอมแพ้ไปแล้วแต่คุณยังไม่ นะคะ มันก็ดีในรูปแบบของการทำอะไรบางอย่างเพื่อความสำเร็จแต่ถ้าเกิดในด้านของความรู้สึกและไพ่ Guide Spirit ขึ้นแบบเนี้ยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นปมในใจของคุณอยู่ก็ได้ นะคะบางคนเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เพราะคุณมีปมอะไรในอดีตหรือเปล่าที่เกี่ยวกับครอบครัว หรือคุณอาจจะฝังใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าจนกลายเป็นว่าคุณเป็นเหมือนสร้างความทรงจำให้กับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลย นะคะไม่เคยให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากครอบครัวของคุณเองหรือจากตัวของคุณ นะคะไพ่ Guide Spirit คงอยากจะบอกกับคุณว่าไอ้สิ่งบางสิ่งที่คุณยึดมั่นถือมั่นไว้อะมันกำลังทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่ามันกำลังกลายเป็นจุดที่คุณยึด จนกลายเป็นพลังงานลบให้กับตัวเองหรือเปล่าคุณต้องลองกลับมาสำรวจตัวเองให้ดีนะว่าปมของคุณจริงๆมันคืออะไรสำหรับบางคนนะคะเมื่อคุณเข้าใจในตัวเองแล้วบางสิ่งบางอย่างต้องยอมรับกับมันให้อภัยกับมันเพราะคุณต้องก้าวผ่านมันมาให้ได้ นะคะและเมื่อก้าวผ่านตรงนั้นมาให้ได้เนี่ยเขาเรียกการเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การยอมรับคนเราอ่ะมันเกิดทั้ง เรื่องสมหวังผิดหวังได้บางคนกลัวการผิดหวัง เพราะไม่อยาก เหมือนกับในอดีตหรือปัญหาครอบครัวที่ผ่านมานะคะกลัวการผิดหวังเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมีความรักทั้งทีอ่ะก็เหมือนกับ ไซโคตัวเองอ่ะ ฉันต้องผิดหวังแน่เลยฉันต้องมีอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้เธอต้องเป็นอย่างนั้นสุดท้ายแล้วมันไปต่อไม่ได้ เรียนรู้นะคะเรียนรู้จากตรงนี้ถามตัวเองก่อนนะว่าอะไรคือปัญหาของคุณหรือตัวคุณนั่นแหละคือปัญหานะคะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่เราเองเนี่ยจะต้องมีความรักในฐานะคู่รักเสมอไป แค่รักตัวเองอะแล้วผลักดันให้ตัวเอง ไปให้ได้ ประสบความสำเร็จในสไตล์ของคุณในความสุขของคุณอะมันก็เป็นความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะบางคนเนี่ยมันมีปมในอดีตมากมายมีความฝังใจมากมายแล้วก็วนซ้ำอยู่กับเรื่องราวเก่าๆวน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  ไม่คิดจะต่อสู้ไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองไม่เคยสร้างกฎระเบียบเพื่อความสำเร็จให้กับตัวเอง นะคะจมอยู่กับความทุกข์เดิมๆ เพราะฉะนั้นเรียนรู้นะคะไปศึกษาตัวเองให้ดีอยากประสบความสำเร็จนะมันต้องเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่ากว่าที่คนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดทั้งล้มเหลวเจออุปสรรคนะคะเราล้มได้แต่เราท้อไม่ได้นี่คือการแสดงความรักตัวเอง นะคะความรักมีหลายรูปแบบ นะคะถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่แฮปปี้กับความสุขของคุณยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า กลับไปแก้ไขตัวเองเริ่มที่ใจตัวเองความรัก ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญความสุขของคุณมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครที่จะมาทำให้คุณมีความสุขไม่มีใครมาถือกุญแจแล้วไขให้กับคุณนอกจากตัวของคุณเองนะคะ กุญแจที่ถูกดอกที่สุดมันคือตัวคุณ ถามตัวเองให้ดีนะทุกเรื่องนะคะไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ทุกเรื่อง อะไรที่มันเป็นปมในใจแล้วมันทำให้คุณไม่พัฒนามันทำให้คุณไม่ก้าวหน้ามันทำให้คุณกลัวบางคนเนี่ยนะคะเคยล้มเหลวผิดหวังในเรื่องของการลงทุนเป็นหนี้เป็นสินโอ้โหคนทวงถามหนี้สินจนวนวนวนอยู่แล้วฉันจะต้องไม่ประสบความสำเร็จแน่เลยนะคะมันขาดมันทำให้คุณขาดซึ่งความทะเยอทะยานความแบบไฟในเรื่องของการเริ่มต้น ไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่คุณจะต้องทบทวนกลับมารักตัวเองให้ได้แล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆความท้าทายอะไรใหม่ๆมันเป็นชีวิตจังหวะแห่งการต้องสู้อ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะเอาละสำหรับคนที่มีปมอดีตนะเดี๋ยวเรามาวนกลับในเรื่องของคนที่มีคู่มีความรักที่ดี มันอาจจะต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันปีที่ผ่านมาหรือความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต่างใส่อารมณ์ต่อกันนะคะไม่มีแต่อารมณ์แบบพร้อมปะทะกันอะมันก็เลยมีความรักแบบสุกๆดิบๆปีนี้ต้องเรียนรู้กันแล้วล่ะนะคะให้อภัยกันได้มีความเมตตาต่อกันได้นะคะบางคนเนี่ยเคยเลิกรากันไป เขาอาจจะทำผิดต่อคุณเธอคนนั้นนะคะเขาอาจจะทำผิดต่อคุณพอกลับมาที่จะคบกันเนี่ยถามว่ายังรักอยู่ไหมมันก็ยังรักแต่มันมีความกล้าๆกลัวๆด้วยปมในอดีตเพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองแล้วว่ามันยังสามารถให้อภัยกันได้ไหมถ้าสามารถให้อภัยกันได้คุณต้องก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดไปให้ได้บางคนเนี่ยกลับมาคบกันก็จริงแต่ไอ้ภาพเก่าความทรงจำเก่าๆความเจ็บปวดเก่าๆมันยังหลอนหลอกคุณอยู่ พอ อีกฝ่ายทำอะไรให้เป็นประเด็นปุ๊บคุณเอาเรื่องนี้เข้ามาเป็นปมเลยเข้ามาเป็น topic เข้ามาเป็นเรื่องที่จะต้องทะเลาะกันหลักๆนะคะทำซ้ำๆๆอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดผลดีเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะแห่งปีแห่งการเรียนรู้ที่จะให้อภัยแล้วก็ เราไม่ได้ลืมความเจ็บปวดที่เขาหรือเธอคนนั้นเคยทำกับตัวเราแต่ในเมื่อเราเลือกที่จะให้โอกาสอะ เราต้องก้าวข้ามผ่านมันมา แต่ก็ยังมีแต่ครั้งนี้มันจะต้องมีความแบบ โฟกัสตัวเองด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อว่าเขาจะทำอีกเธอจะทำอีกฉันก็ไม่ประมาทฉันก็รักตัวเองมากกว่าเดิมมากกว่าที่จะรักอีกฝ่ายหนึ่งอะทำอย่างเงี้ยมันดีกว่าไหมกับการที่คุณจะต้องฝังใจไปให้อภัยแต่มันไม่ได้ให้อภัยด้วยใจอะนะคะมันมีความระแวงเพราะฉะนั้นคุณต้องถามใจตัวเองให้ดีว่าคุณให้อภัยได้ไหมคุณยังมีความเมตตาต่อความรักหรือมันเป็นปีที่ ต่างฝ่ายต้องปรับพฤติกรรมให้โอกาสซึ่งกันและกันนี่ความรักเนี่ยอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะบางทีเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับคนเราอ่ะต่างพ่อต่างแม่มาคบกันอ่ะมันต้องปรับตัวกันอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันนะคะเราไม่สามารถไปกำหนดให้ใครเป็นได้ดั่งต้องใจเราตามเราเราเองก็ไม่สามารถเป็นดั่งใจคนอื่นได้ นะมันต้องมีกึ่งกลางซึ่งกันและกันเรียนรู้ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดก็เหมือนกันไม่ว่าความรักความสุขของคุณที่ผ่านมามันจะเป็นเช่นไรมันจะผิดหวังจากตัวคุณจากตัวเขาจากการกระทำของใคร มันไม่สำคัญแล้วตัวคุณนะต้องเรียนรู้แล้วล่ะที่จะให้อภัยตัวเอง คุณอาจจะไม่ใช่คนผิดเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ใช่คู่ของกันและกัน เมื่อถึงเวลามันก็จำเป็นจะต้องแยกจากกันไปคุณไม่ได้ด้อยค่าคุณมีคุณค่าแล้ววันหนึ่งคุณจะพบกับคนที่ควรค่ากับคุณ นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะถูกทิ้งหรือเลิกรากันเพราะคุณเป็นสาเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ให้อภัยตัวเองค่ะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันมาให้ได้ปีนี้มันจะต้องเป็นปีที่คุณแบบเปิดโอกาสกับตัวเองอะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆปรับตัวให้เข้ากับสังคมทำตัวเองให้มันมีความสุขโฟกัสตัวเองโฟกัสที่จุดมุ่งหมายนะคะคุณสามารถที่มีความสุขได้สบายๆอย่าไปจมกับสิ่งที่มันเคยผิดพลาดไปอะไรที่มันเป็นฝังใจอะปล่อยมันไปถ้ามันไม่ได้สร้างให้คุณมีความสุขมันไม่ได้สร้างให้คุณพัฒนามันไม่ได้สร้างให้คุณก้าวหน้า อย่ายึดติดกับมันนะคะแล้วก็ต้องเดินต่อไป นะคะมันเป็นปีที่พอเราเรียนรู้ที่จะให้อภัยเรียนรู้ที่จะมีความเมตตาคุณจะแฮปปี้มากๆเลยนะอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดพลาดอ่ะมันประสบการณ์เราคิดซะอย่างนี้มันเป็นประสบการณ์เราเก่งนะคะเรากล้าที่จะล้มเราจะได้มีประสบการณ์คนอื่นไม่เก่งไม่กล้าล้มนะคะไม่มีประสบการณ์เหมือนเราล้มแล้วลุกให้ไวนะคะ นั่นแหละค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณความรักมีหลายรูปแบบรักตัวเองก็ได้ รักในคู่รักรักในครอบครัวก็ได้รักในเพื่อนก็ได้นะคะ เรียนรู้ที่จะ รักตัวเองให้อภัยตัวเองไม่เป็นไรนะคะล้มแล้วแพ้แล้วมันก็ไม่เป็นไรอะแพ้บ้างนะคะล้มบ้างก็ได้ แต่เราต้องลุกแล้วเดินต่อไปไม่ว่าวันข้างหน้าจะเจออะไรมันก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคุณคุณยังมีความท้าทายอะไรใหม่ๆรอคุณอยู่ความสำเร็จอะมันมาพร้อมกับความท้าทายนะคะเราต้องไปให้ถึงความสำเร็จของเราสำหรับคนที่มีความรักภายในครอบครัวความสัมพันธ์ที่เป็นเคยมีปัญหาปีนี้จะเป็นปีที่ปรับความเข้าใจกันได้อย่างดีนะคะอย่าไปยึดติดอะไรค่ะบางทีคนเราอะ ชีวิตมันสั้นนะคะพี่น้องพ่อแม่เนี่ยครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยแต่บางคนกับบางเรื่องเนี่ยให้อภัยไปแล้วมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรมีแต่ความเสียหายก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้จองเวรจองกรรมไม่ได้พยาบาทอะไรกับใครแต่เราเองก็ควรจะถอยห่างจากความรู้สึกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษนะคะทำดีทำให้ถูกเรื่องทำให้ถูกคนนะคะไม่ใช่ทำดีกับทุกคนมันจะเดือดร้อนนะจ๊ะเอาละค่ะไพ่กองนี้นะก้าวข้ามผ่านปมในอดีตความผิดพลาดต่างๆไม่ว่าจากคุณจากใครก็ตามแล้วดื่มด่ำกับความสุขความสำเร็จในปีนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเจออะไรแต่คุณคิดอย่างเดียวว่าทำอย่างไรจะประสบความสำเร็จเพราะความสำเร็จมันรอคุณอยู่ถ้าเกิดคุณเอาจริงนะจ๊ะขอให้คุณโชคดีค่ะ